เปราะบางก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากการติดเชื้อไวรัสโควิดค่ะ นะก็ขอทบทวนหน่อยเขาเรียกว่ากลุ่มแต่ก่อนเราก็คุ้นชินกันกับคำว่ากลุ่มหกศูนย์แปดใช่ไหมคะเนาะ
อืม คือไม่หกศูนย์เก้าใช่ไหม
ทีนี้เนี่ย ไม่เลยยังไม่หกศูนย์เก้าสักทีนะเราก็ยังเรียกกันว่ากลุ่มหกศูนย์แปดกันอยู่นะคะกลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยก็จะมีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปเนาะมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังรวมทั้งโรคปอดเรื้อรังอื่นๆค่ะแล้วก็โรคไตเรื้อรัง stage สามขึ้นไประยะที่สามขึ้นไป
ครับ
โรคหัวใจและหลอดเลือดหลอดเลือดสมองเอ่อโรคมะเร็งไม่นับมะเร็งที่หายแล้วนะ
ครับ
โรคเบาหวานเนาะภาวะอ้วนที่น้ำหนักมากกว่าเก้าสิบกิโลหรือดัชนีมวลกายที่มากกว่าสามสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรมีโรคตับแข็งตั้งแต่ระยะ
อ้าว ครับ
B ขึ้นไป B เบิร์ดนกนะแล้วก็มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำเช่นอยู่ในช่วงที่ได้รับยาเคมีบำบัดหรือยากดภูมิหรือได้รับสเตียรอยด์ มากกว่าสิบห้ามิลลิกรัมต่อกิโลนานกว่าสิบห้าวันขึ้นไปหรือผู้ติดเชื้อ
อืมมียากดปุ่มอยู่
เอช ไอ วี เองที่ ซี ดี สี่ ต่ำกว่าสองร้อยเป็นต้นอันนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ขอทบทวนกันเนื่องจากว่าก็เราก็ไม่ทบทวนเรื่องหกศูนย์แปดมานานหลายหลายปีแล้วนะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะขอรอบนึงแล้วกันเนาะกลับไปฟังซ้ำได้นะคะ